So you can keep trying to knock me down, but I la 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 laugh it off. You're losing sleep, trying to bring me down, but I la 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 laugh it off.
สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนที่เราจะพาทุกคนไปดูคลิปนี้นะคะ ว่าเราเลือกพื้นบ้านยังไง เลือกกระเบื้องยางยังไงนะคะ เราขอแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับกระเบื้อง SPC ก่อนนะคะ กระเบื้อง SPC คืออะไร แล้วมันแตกต่างจากกระเบื้องยางปกติยังไงนะคะ กระเบื้อง SPC เนี่ยถูกพัฒนาขึ้นจากกระเบื้องยางอีกทีหนึ่งนะคะ โดยมีการผสมหินปูนหรือที่เรียกว่า limestone นะคะ ซึ่งคำว่า SPC เนี่ยก็จะย่อมาจาก Stone Plastic Composite นั่นเองนะคะ กระเบื้อง SPC จะถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อแก้ pain point นะคะ สามารถที่จะกันน้ำได้นะคะ โดยกระเบื้อง SPC เนี่ยก็จะมีการกันความชื้นได้ด้วย มีความทนทานไม่เป็นรอยง่ายนะคะ ทนต่อการขีดข่วน รองรับน้ำหนักได้ดี แถมยังทนสารเคมีต่างๆได้ด้วยนะคะ และด้วยความที่น้องเนี่ยผลิตมาจากหินปูน มีส่วนประกอบของหินปูนใช่ไหมคะ ก็จะหมดปัญหาเรื่องปลวกแมลงรบกวนนะคะ แถมกระเบื้อง SPC บางชนิดเนี่ยก็ยังทนการลามของไฟได้ด้วยนะคะ ซึ่งข้อดีต่างๆเหล่านี้นะคะ ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราเลือกใช้กระเบื้องยางแบบ SPC นั่นเองค่ะ โดยกระเบื้องยางแบบ SPC เนี่ยจะประกอบด้วยประมาณ 5 layer ด้วยกันนะคะ โดยที่ชั้นบนสุดนะคะ หรือว่า UV layer หรือว่า UV coating นะคะ เป็นชั้นที่เคลือบสารกันรังสี UV จากแสงแดดนะคะ เพื่อป้องกันการซีดจางของกระเบื้องยางค่ะ ชั้นต่อไปนะคะ ชั้นที่2นะคะ จะเป็น wear layer ค่ะ จะเป็นชั้นที่ มีลักษณะเป็นแผ่นของโพลิเมอร์นะคะ จะช่วยป้องกันคราบสกปรกรอยขีดข่วนนะคะ เป็นชั้นที่ เพิ่มความแข็งแรงทนทานให้กับผิวหน้าของกระเบื้องค่ะ ชั้นต่อไปนะคะคือ decoration layer หรือว่า decorative printing film นะคะ ก็จะเป็นชั้นที่แสดงลวดลาย แสดงสีสันของกระเบื้องยางนั้นๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นลายหิน ลายไม้ ลายปูนเปลือยนะคะ ก็จะอยู่ที่ชั้นนี้ค่ะ ชั้นต่อไปนะคะก็คือ rigid core หรือว่า core layer นะคะ จะเป็นชั้นที่ประกอบด้วย PVC หรือว่าแคลเซียมคาร์บอเนตหรือว่าหินปูนนะคะ แล้วก็ยังมีสารประกอบอื่นๆ ที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับพื้น SPC ค่ะ ชั้นสุดท้ายนะคะ backing หรือว่า บางเจ้าก็จะเรียกว่าโฟม underlayment นะคะ จะเป็นชั้นล่างสุดของกระเบื้อง SPC เลยนะคะ จะมีลักษณะเป็นแผ่นโฟมที่จะช่วยดูดซับเสียงนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้เกิดความยวบยาบนะคะ ซึ่งชั้นสุดท้ายเนี่ยค่ะ จะมีทั้งสิ้นคร่าวๆประมาณ 2 แบบนะคะ นั่นก็คือโฟมแบบ EVA แล้วก็โฟมแบบ IXPE นะคะ ที่วงกลมอยู่ตามคลิปเลย โดยกระเบื้อง SPC ที่พบเห็นในหลายๆปีก่อนนะคะ จะยังไม่มีโฟมติดข้างใต้แผ่นแบบนี้นะคะ แต่ก่อนเนี่ยเราจะใช้กาวนะคะ ติดตัวกระเบื้องเข้ากับพื้นค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ได้มีการคิดค้นกระเบื้อง SPC แบบคลิกล็อกนะคะ ทำให้เราไม่ต้องใช้กาวอีกต่อไปค่ะ กระเบื้องก็สามารถที่จะยึดติดกันได้ด้วยเขี้ยวของแต่ละแผ่นนั่นเองค่ะ ซึ่งกระเบื้องแบบคลิกล็อกสมัยใหม่เนี่ยนะคะ ก็จะมีการนำโฟมนะคะ มาติดไว้ใต้แผ่นเลย โดยที่โฟมที่จะนำมาติดไว้ใต้แผ่นหลักๆเนี่ย ก็จะมี 2 ชนิด นั่นก็คือ IXPE โฟมกับ EVA โฟมค่ะ ซึ่ง IXPE โฟมเนี่ยนะคะ ก็จะมีคุณสมบัติหลายๆอย่างที่ได้เปรียบ EVA โฟมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความยืดหยุ่นที่มากกว่านะคะ หรือว่าจะเป็นเรื่องการกันความร้อนที่ดีกว่า บางยี่ห้อเนี่ยเคลมว่าสามารถกันไฟได้ด้วยนะคะ สำหรับ IXPE โฟมค่ะ นั่นเป็นเพราะว่า IXPE โฟมกับ EVA โฟมเนี่ยผลิตจากวัสดุคนละประเภทกันนะคะ โดย IXPE โฟมเนี่ยจะผลิตจาก โพลีเอทิลีนโฟมนะคะ ซึ่งเป็นโพลิเมอร์ที่มีคุณสมบัติสูงนะคะ น้ำหนักเบานะคะ ในขณะที่ EVA โฟมเนี่ย จะผลิตมาจากเอทิลีนไวนิลเอซิเตตนะคะ
แต่เอาจริงๆนะทุกคน กระเบื้องที่เราใช้เนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็เป็น EVA foam นั่นเป็นเพราะว่าเราชอบ mood and tone ของยี่ห้อที่เราเลือกเนี่ยมากกว่า แล้วเราก็รู้สึกว่า EVA foam เนี่ยมันก็ไม่ได้แย่ แถมยังราคาถูกกว่า IXPE foam ด้วยซ้ำ เท่าที่เราใช้มาตอนนี้ก็ประมาณปีหนึ่งแล้ว เรารู้สึกว่าจริงๆแล้วคุณภาพของ EVA foam มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แถมเราเนี่ยเป็นคนที่เน้นความสวยงาม เราก็จะชอบกระเบื้องที่มี mood and tone สวย แต่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะ ว่าแต่ละคนนะเอาอะไรเป็นที่ตั้งในการพิจารณาเลือกกระเบื้อง เราเลยเอา list ของกระเบื้อง SPC ที่เราพิจารณาดูเนี่ยเอามาแชร์ให้ทุกคนดูด้วย ก็แล้วแต่ทุกคนนะ ลองไปดูได้ บางคนอาจจะชอบสีของยี่ห้อนี้ บางคนอาจจะชอบอีกยี่ห้อหนึ่ง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย เราก็มาลงตัวที่อันแรกเลย นั่นก็คือจากยี่ห้อ Rococo สี 21 เราว่าปูออกมาแล้วมันสวยดี เราชอบนะ มาถึงเรื่อง pattern ของการปู หลักๆแล้วเนี่ยเราว่ามันก็มีการปูตรงกับการปูก้างปลานะ ซึ่งทั้งสองแบบเนี่ย ก็จะให้ feeling ที่ไม่เหมือนกันเลย เราว่าการปูตรงเนี่ยก็เหมาะกับการตกแต่งบ้านแนว Moji ญี่ปุ่นหน่อยๆ Minimal Minimal ส่วนการปูก้างปลาเนี่ย ก็อาจจะเหมาะสำหรับใครที่ชอบตกแต่งบ้านแนวยุโรปหรือว่าเป็นแนวฝรั่งจ๋าไปเลย สำหรับบ้านเราเนี่ยก็จะมีการปูทั้งสองแบบ โดยที่ชั้นบนเนี่ยจะเป็นแบบในรูปเลย ก็คือเป็นการปูตรงนะ ส่วนชั้นล่างเนี่ยจะเป็นการปูก้างปลา ในส่วนของชั้นบนเราจะแต่งบ้านแบบ Moji ญี่ปุ่นหน่อยๆ การปูตรงเนี่ยก็เข้ามาก ส่วนชั้นล่างเราจะแต่งบ้านแนวสแกนดิ เฟอร์นิเจอร์ส่วนใหญ่ก็คือจะออกสีขาว พอมีพื้นกระเบื้องก้างปลาเข้ามาเสริมเนี่ย มันก็จะทำให้ดูยุโรปมากๆเลย เราว่ามันก็สวยทั้งสองแบบนะ แต่สิ่งที่ต้องรู้ก็คือการปูก้างปลาเนี่ยปูยากกว่าการปูตรงมาก แถมยังต้องเผื่อกระเบื้อง เผื่อเสียเผื่อตัดอีก 10-20% เลยล่ะ แถมยังต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญในด้านการปูด้วยนะ จะปูเองสำหรับก้างปลาเนี่ย ค่อนข้างเป็นงานยากเลยทีเดียว มาถึงเรื่อง Mood and Tone เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่เราให้ความสำคัญในลำดับแรกเลย เพราะวัตถุประสงค์ของการเปลี่ยนกระเบื้องบ้านของเราเนี่ย ก็คือเราอยากทำให้บ้านดูสวยขึ้น ละมุนขึ้น เราก็จะพิจารณาจากหลายๆอย่างหลายๆปัจจัยนะคะ กว่าเราจะเลือกสีหรือว่าเลือกลายที่ชอบได้เนี่ย อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของขนาดค่ะ ความสั้นเกินไปหรือว่ายาวเกินไปเนี่ย มันจะเปลี่ยน Mood and Tone ทำให้เราไม่ได้ Mood and Tone ที่วางเอาไว้ได้นะคะ ต่อไปก็คือเรื่องสีและลายนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยดูกระเบื้องยางที่เป็นแผ่นใหญ่ๆนะคะ แล้วก็ต่อกันหลายๆแผ่นแล้วนะ ถ้าเกิดว่าดูเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนแบบนี้อาจจะจินตนาการไม่ถูกนะคะ ว่าถ้ามันต่อกันเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราเห็นว่ามันวางอยู่หนึ่งแผ่นเนี่ยมันดูสวยมากเลยนะคะ แต่ว่าพอมันมาต่อ กันหลายๆแผ่นแล้วเนี่ยอาจจะดูลายตานะคะ ดูลายเยอะเกินไปนะคะ หรือว่าดู texture ลายไม้ตาไม้ชัดเกินไปนะคะ พวกนี้มีผลหมดเลยนะคะ ลองถามทาง Product ที่เราเลือกก็ได้นะคะว่าลายแล้วก็ texture เนี่ยจะเป็นแบบ random หรือเปล่านะคะ แนะนำให้เลือกแบบ random เข้าไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าลายและ texture เป็นเหมือนกันทุกแผ่นเนี่ย มันจะไม่ได้ดูละมุนนะคะทุกคน มันจะดู ค่อนข้างที่จะแข็งเกินไปค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ อย่าลืมนะคะ เอากระเบื้องเนี่ยไปเทียบกับสีเฟอร์นิเจอร์ พวก built-in ต่างๆที่อยู่ในบ้านนะคะ หรือว่าสีเฟอร์นิเจอร์พวก ตู้เตียงชิ้นใหญ่ๆต่างๆที่อยู่ในบ้านนะคะ ว่าสีเนี่ยมันเข้ากันไหม พยายามให้มันไปในแนวเดียวกันนะคะ อย่าให้มัน contrast มากเกินนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราจะหลุดธีมได้นะคะ อันนี้ต้องระวังด้วยค่ะ เพื่อความแน่นอนนะคะ ขอให้เทียบสีในหลายๆช่วงเวลาของวันนะคะ เพราะว่าแสงของแต่ละช่วงเวลาเนี่ยจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ เวลากลางคืนเป็นยังไง ทึบเกินไปหรือเปล่า ทำให้บ้านดูมืดหรือเปล่า เวลากลางวันเป็นยังไง สว่างเกินไปไหม เรื่องแสงในแต่ละช่วงของวันเนี่ยก็เกี่ยวกับ Mood and Tone มากๆเลยค่ะ โอเค ในส่วนของราคาเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ 500 ถึง 1,500 บาทต่อตารางเมตร แล้วแต่ยี่ห้อ แล้วก็ แล้วแต่วัสดุที่เขาใช้นะคะ ว่าจะเป็นแบบ IXPE หรือเป็นแบบ EVA foam หรือว่าเป็นราคาที่รวมการปูแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ โดยส่วนตัวเราได้มาราคาไม่ถึง 800 นะทุกคน รวมทั้งบัวตัวจบแล้ว แล้วก็รวมปูแล้วด้วยนะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่โอเคสำหรับเรามากๆเลยนะคะ ซึ่งการปูก้างปลาเนี่ยอย่างที่บอกไปนะคะ เวลาคำนวณพื้นที่เสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องเผื่อตัดแล้วก็เผื่อเสียอีกนะคะ มันก็จะต้องบวกไปจากที่จะใช้จริงๆเนี่ยประมาณ 10-20% อันนี้ลองถามทาง Product ดูก็ได้นะคะ ว่าของยี่ห้อที่คุณจะเลือกใช้เนี่ยมันต้องเผื่อตัดไปอีกกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ ซึ่งราคามันก็จะต้องเผื่อจุดนั้นไว้ด้วยนะคะ เอาจริงๆไอ้ตรงเผื่อตัดเนี่ยแอบแพงอยู่เหมือนกันนะทุกคน และนี่ก็คือ complete look ของการปูพื้นกระเบื้องก้างปลาแบบ SPC Click Lock ของบ้านเรานะคะ โดยรวมแล้วเนี่ยเราชอบมากเลยเปลี่ยนฟิลบ้านไปเลยนะคะ พอมาอยู่กับเฟอร์นิเจอร์ขาวๆแบบบ้านเราเนี่ย ก็คือดีสวยขึ้นเยอะละมุนมากนะคะ เข้ากับเฟอร์นิเจอร์ไม้ด้วยนะคะ ใดๆก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะสำหรับการรับชมในวันนี้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนไม่มากก็น้อยนะคะ มีข้อติชมยังไงคอมเมนต์มาคุยกันใต้คลิปได้นะคะ บ๊ายบายค่ะ